สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่เมย์จะให้แฟนเพจแล้วก็แฟนๆที่ YouTube ช่วยกันเลือกแบบเสื้อค่ะ เพื่อที่จะถักเสื้อซัมเมอร์ตัวแรกเลยนะคะ ของปี 2564 เงื่อนไขแรกนะคะ เรามาดูกติกากันก่อน กติกาก็คือดูคลิปนี้ให้จบนะ แล้วเลือกแบบ1คนต่อ1แบบนะคะ อย่าซ้ำนะคะ พอเราเลือกแบบได้เสร็จแล้วเนี่ย ให้คุณแจ้งไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ถ้าคุณเห็นวิดีโอนี้ที่ YouTube คุณก็แจ้งที่ YouTube ถ้าคุณเห็นวิดีโอนี้ที่แฟนเพจ คุณก็แจ้งไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ เราจะเริ่มโหวตวันที่ 24 เดือน 1 2564 แล้วพี่เมย์จะเป็นคนรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะคะ สรุปวันที่ 27 เดือน 1 2564 ผังลายที่ลงตรงนี้นะคะ มีทั้งหมด 5 แบบ สวยทั้งหมด 5 แบบเลยนะคะ เหมาะกับซัมเมอร์ที่จะถึงตรงนี้สำหรับตัวแรกค่ะ เลือกไม่ถูกจริงๆ เรามาดูนะ ว่าตัวคุณเองคุณชอบแบบไหน เอาเสียงข้างมากนะคะ ตัวไหนที่โหวตชนะพี่เมย์จะถักตัวนั้นก่อน ผังลายนะคะ จะมีลงไว้ที่เว็บไซต์ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ถ้าคุณดูคลิปนี้นะ ผ่านมือถือ แล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ถ้าดู YouTube ให้กดตรงชื่อของคลิปนะคะคำอธิบายจะโชว์ออกมา ถ้าคุณดูที่แฟนเพจนะคะ มันจะอยู่ด้านบนค่ะ จะมีลงไว้ ข้อมูลจะลงเหมือนกันทั้งที่ YouTube แล้วก็ที่แฟนเพจ Mathineehandmade นะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาดูนะคะ ค่อยๆดูทีละแบบ แล้วเลือกค่ะ ว่าคุณชอบแบบไหน กติกาพี่เมย์ก็จะมีเขียนไว้ที่นี่เช่นกันนะคะ ที่พูดไปเมื่อสักครู่ ข้อมูลทั้งหมดตรงนี้ เดี๋ยวจะเติมให้ครบค่ะ แบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งตรงนี้ ผังลายนะ มีลงไว้ที่แฟนเพจเหมือนกันนะคะ ลายมันจะเป็นการถักจากคอลงมาค่ะ ถักจากคอแล้วแยกสี่มุมออกมาแบบนี้ ถ้าจะถักตัวนี้นะคะ ไหมที่จะถักแนะนำให้เป็นเส้นขนาด 16 แล้วงานคุณออกมาจะละเอียดมาก ลองจากเส้น 16 ก็เป็นเส้น 18 ค่ะ อันนี้แบบที่หนึ่งนะ แบบที่สองค่ะ แบบที่สองแบบนี้ เป็นการถักต่อดอกสี่เหลี่ยมนะคะ ลายนี้เนี่ยพี่เมย์เคยถักตั้งแต่เมื่อน่าจะประมาณ3 ปีที่แล้วมั้งคะ วันเกิดตัวเอง แล้วก็เปิดเอาเสื้อตัวเนี้ยมาถักแล้วก็รับเข้ากลุ่มใน Facebook สอนนานมากแล้วค่ะ แล้วทีนี้ตัวนี้อยากจะถักอีกครั้งหนึ่ง ลายนี้สวยนะคะ ตอนที่พาถักเนี่ยจะเป็นไหมเส้นขนาด 18 นะ ถ้าจำไม่ผิด ลายนี้จะเป็นลายใหญ่ ถักออกมาเป็นเสื้อสวยมากนะคะ แบบที่3ค่ะ แบบที่3แบบนี้ ที่เราเห็นนะคะจะเป็นคอสามเหลี่ยม การถักจะเป็นการถัก ดอกตรงนี้ไว้ก่อนทีละดอก แล้วเอามาเชื่อมต่อ ลายนี้ก็สวยเป็นลายสับปะรดนะคะไหมที่แนะนำสำหรับการถักนะคะเส้นขนาด18ค่ะกำลังสวย ลายนี้สวยแปลกตานะคะ เวลาต่อเป็นเสื้อจะต้องใช้สมาธิมากๆเลยแต่ลายออกมาสวยรับรองไม่ซ้ำใคร ต่อไปค่ะ แบบที่4ลายมันจะละเอียดมากเลยนะตามต้นแบบที่ลงให้ตรงนี้งานของเขาจะเป็นการถักแยกชิ้นนะคะชิ้นหน้าชิ้นหลังแล้วมาเย็บต่อกันตรงหัวไหล่ แต่ลายนี้ถักได้2แบบ ถักได้ทั้งจากข้างล่างขึ้นข้างบนและจากข้างบนลงข้างล่างถ้าถักจากข้างล่างขึ้นข้างบนเราก็จะเห็นลายเป็นกีบดอกไม้มันตั้งขึ้นถ้าถักจากข้างบนลงข้างล่างมันจะเป็นดอกไม้หัวทิ่ม ไหมที่แนะนำนะคะเส้นขนาด18และเส้นขนาด16ค่ะถักสวยมาก แบบที่5แบบที่5นะคะลายออกมาจะคล้ายๆกับลายหัวใจ ลายนี้ถักได้2แบบเหมือนกัน ไหมที่แนะนำเส้น16กับเส้น18เหมือนกันค่ะ ถ้าคุณเห็นทั้ง5ลายแล้วคุณจะรู้เลยนะว่าแต่ละลายสวยเหมือนกันหมดเลยพี่เมย์เลือกไม่ถูกนะคะว่าอันนี้ก็สวยนะดูใหม่นะนี่แบบที่5นะคะ นี่นะมีเลขบอกไว้ แบบที่5อันนี้ ทวนให้อีกรอบหนึ่งต่อไปแบบที่4ลายเล็กๆดอกไม้ แบบที่3สับปะรดต่อดอก แบบที่2ต่อดอกสี่เหลี่ยม แบบสุดท้าย จะเป็นการถักจากคอแยกสี่มุม ชอบลายไหนโหวตเลยค่ะเลือกมาหนึ่งแบบ พี่เมย์จะพาถักนะคะ ช่องทางติดต่อติดตามและผังลายตรงนี้อ่านได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ปิดโหวตวันที่27ค่ะ27 เดือน 1 2564 แล้วพี่เมย์จะประกาศผลของการสรุปยอดทั้งหมดไว้ที่แฟนเพจนะคะลิงก์ของแฟนเพจก็จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอเช่นกันที่นี่ก็จะมีนะคะด้านบนตรงนี้ เนี่ยค่ะที่เป็นตัวหนังสือสีม่วงๆคุณสามารถกดตามไปได้ตรงนี้เป็นลิงก์นะคะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ